กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู่คู่สู่คนเนาะกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวเตียงกะสิเข้าไปหาอันยายลำพันธ์เนาะอยู่บ้านดงนะคำและอยู่คันผายพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่าวเตียงสิเอายาเข้าไปให้เล่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีอันน่ะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวเตียงซื้อยาไปให้เล่าพี่น้องเอ้ยบ่าวเตียงก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อยเนาะอยู่ใน ทางรถพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันสิค่ำสิมืดก่อนเนาะสบายดีบักล่า รถเป็นยังนะฮาม
บ่ได้เป็นหยัง บ่ตู้
ฮะ
ตู้
อ๋อเจ้าจะไปใช่น่ะ
เมื่อ
เมื่อยายหายายพุ่นบ่
โดย
โอ้ เจ้าเป็นหลานยายลำพันธ์นี่ล่ะวะ แม่นบ่ล่ะ
โดย
อืมเอาอัน โอ้พี่น้องเอ้ยยังไกลเติบเนาะ เออเอาขึ้นรถระบาวปะเดี๋ยวไปลงผู้ ไประบาวจะขึ้นพุ่นอยู่จะมาจะใช่น่ะ
มาแต่เรือนหมู่
ฮะ
มาแต่เรือนหมู่ของ
ไปสากแบตโทรศัพท์บ่
โดย
เป็นอะไรไม่ตู้จะใครเนี่ยบ่
ไคไคเลย
จะใครหน่อยหนึ่งโอ้ ไปฉันฉันระบาวไปก่อนเด้อ จะบ่ขึ้นบ่ขึ้นรถระบาวนี่ยกรถถีบขึ้นนะ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยมาใกล้จีฮอดเลย นี่แหละพอดีอันน่ะ อัน เห็นลานยายเพิ่น ซุกรถเอ่อ มาแต่สากแบตโทรศัพท์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อืม ก็ยังใครนี่แต่ว่ามันบ่ไกลเนาะใกล้ๆนี่แหละเรา ชวนเราขึ้นรถเราก็บ่ไปเราสิย่างเอาเราว่ะ โอ้มายามใดก็ค่ำยามนั้นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ สิว่าจั่งใดบ่เตียงก็ได้ แต่มื้อนี้ยังไคแน่พี่น้องเอ้ยยังพอเห็นทางแน่เนาะ <laughs> แต่หลายมื้อที่ผ่านมาหั้นบ้า ใต้ตารถเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหยังเลยเนาะ อืม โอเค พี่น้องเอ้ยไป ลึบอืม ลุยนำกันบาดนี้ป้า พุ่นแหละสั่นติงลิงติงลิงลงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เตียงก็สิจอดรถไว้ลุ่มพี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ บ่ได้มีข้าวมีน้ำพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เตียงก็สิบ่ลงดอกเนาะ นี่แหละอันน่ะวิธี อ่า ทำมาหากินของพ่อตู้ กับแม่ตู้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เผา ขี้เหงื่อแล้วก็เก็บเศษมันพี่น้องเอ้ยเก็บถุงถุงพลาสติกโฮมกันไว้แล้วก็ไปขายแล้วก็ขวดน้ำเปล่าพู้เนาะพู้ ไปเดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไป อ่า คุยนำพ่อตู้เพิ่นสักเล็กสักน้อยพอดีเอื้อยจุลี่เพิ่นก็อยากให้บ่เตียงถ่ายอันน่ะพ่อตู้เพิ่นแหน่เนาะเพิ่นว่าบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเห็นแต่แม่ตู้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อืม
เออสบายดีพ่อตู้
ดูขี้เหงื่อนี่เด้เพิ่นมาถิ่มเก็บตัวใดอยากได้แล้วก็เอาเลยตัวใดบ่อยากได้จูดถิ่ม
โอ้ อืมตัวใดมันอันนั้น
เออ
อันเฮาคัดออกแบบว่ามันใช้งานบ่ได้ก็แม่นจูดทิ่มเนาะ
เออถิ่มตัวใดอยากได้ก็เอาเลยแนวนี่
อื มโดย
จูดให้เพิ่น
อันอันอันนี้ก็เอาไปขายบ่พ่อตู้
เอาไปใช้
อืมเป็นกระดาษได้พี่น้องเอ้ยเนาะกระดาษขายโลเท่าไหร่พ่อตู้กระดาษ
กระดาษนี่โลดแปดร้อย
โลละแปดร้อยกีบพี่น้องเอ้ย
นี่กระดาษนี่ก็แพง
<laughs> หรือว่าประมาณบาทปลายอืม
แต่นั่นมันบ่แพงดอก
เออเป็นเป็นเป็นแบบซี่ได้สะ
แต่ฉันนั้นห้าร้อยอะนะสองอย่าง
อ๋อเป็นถุงนี่โลละห้าร้อยเป็นขวดเปล่านี่ได้สะอันนี้
เป่าพันหนึ่ง
อันนี้โลละพันได้จักโลประตูเบิดนี่
อย่าบ่ถึงสิบ
บ่ฮอดสิบโลซ้ำป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
ไอ้ทองน้ำออกหมดทางแน่ได้บ่ทองน้ำก็บ่เอาเลย
บ่แม่นง่ายๆนี่เนาะเอออันนี้ก็โลห้าร้อย
ห้าร้อยกีบ
ห้าร้อยกีบป๊าขนไปบ่แม่นง่ายเออโอ้พี่น้องเอ้ย
ฝนตกมันเปียก
เนาะ อืมฝนตกมันเปียกมันยากเนาะเออผู้ใดมีอันอ่าขวดเปล่าขวดเอ็มลกเอ็มร้อยก็ได้บ่ประตู
เอาหมดเลยได้เก็บใส่กระสอบ้
โอ โดยแบบนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่ใกล้แถวบ้านดงนาคำนี่ก็มาให้ประตูเพิ่นนี่เนาะนี่นี่นี่
แก้วเรียบร้อย
ขวดขวดเอ็มร้อยขวดกระทิงแดงพี่น้องเอ้ยได้เบิดเนาะเออพี่น้องเอ้ยบ่ได้เลือกชนชั้นวรรณะแบบใดก็เอาเบิดขวดน้ำเปล่าขวดโออิชิขวดเป๊ปซี่แล้วก็ถุงภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าถุงยางภาษาไทยเอิ้นว่าถุงพลาสติกหรือว่าถุงเปล่าก็เอาเนาะอ่าอันนี้ก็กระดาษอืมพี่น้องเอ้ย
ใส่กระดาษห่อเงินเปีย
อืมอืมบ้านเฮาบ้านเฮาเอิ้นเจี้ย
มันทันแห้งไงมันตาก
อืมอยู่บนไทยเอิ้นกระดาษอืม
มันบ่แดด
เอ่อต้องตากให้แห้งบ่จั่งเอาไปขายนี่บ่แห้งก็บ่เอาอีก
ว้าว
<laughs> โอ้พี่น้อง
ช่องกล้องนั้นเอามาจะเดินนั่นแหละบอลไปเก็บไว้
อื ม
มันเปียกหมด
โดยนั่นก็กองไว้อายุหยาบนั่นก็แม่นเนาะ
เปียกกระดาษแล้วเปียกแค่ขี้แน่
เออ
มันเปียกแบบวาดแต่ฝนตก
โดย อันนี้ท่านได้เอาไปส่งเขาบ่พ่อตู้
ยัง
อืม
เอาใส่ถุงยาง
โดยโดยโดย
ยาง จังเอาไปมันบ่แห้ง
โดย โอ้แต่สรุปว่ามื้อนี้ก็ท่านได้ท่านได้ไปเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยยังท่านได้ไปส่ง เออ ก็ขาดได้ได้แล้วมื้อนี้เนาะ
คนมามื้อนี้
อืม
คนมาตากมันบ่แห้งแดด
ขนมามื้อนี้อันนี้ก็เศษมันเหลือก็จูดทิ้มพี่น้องเอ้ย อืม โดยโดยโดยมันยังขตุกยังประตูนี่
จักจะมีช่างคนมาถิ่มนี่จัก
อื ม
มันยังอยู่
ยังอยู่สิเอาไปเฮ็ดหยังเอาไปใช้ต่อบ่
จักแม่นอีสัง
ครีมอาบน้ำ
สิแม่น
อืม อันกระตุกน้ำเจ้ากินบ่
บ่อะล้าง
โอ
อย่าง
้
น้ำเพิ่นมาถิ่มมันเก็บ
น้ำทิ่ม <laughs> พี่น้องเอ้ย อันไผเป็นคนเอามามาทิ่มเนาะ
อัน ผู้เฮ็ดงานอยู่ในอันโรงงานเฮียเกียโรงงานน้ำดื่ม
อื
เฮียเกียเฮียเกียง
ม โดยโดยโดย
ของดินเพิ่นเด่น
โอ้อันนี้อันนี้ดินเพิ่นบ่นี่กะ
ดินเพิ่นแม่นเพิ่นหมด
ลายนี่ดินเฮียเกียงเฮียเกียเพิ่นนี่กันเนาะ โอ้
เจ้าของน้ำปลาโลมา
อืมเจ้าของน้ำปลาโลมา
เพราะว่า บ้ามือหนึ่งนะมือนี้มาถิ่มนะนี่มืออื่นบ่มามือฮื้อมา
เออ
บ้ามือหนึ่ง
แล้วก็ โดยแล้วเราก็เลือกเอาบัดนี้
เลือกเอา
โอ้
นั่นจูถิ่มแล้วบุหลุมก็เหม็นเลย
โดย
กิน มี
ไปฉันประตูเมื่อเฮือนผู้เนาะ อืม พี่น้องเอ้ย เอายาให้เราก่อน อึ๊บอืม นี่แหละยากะ โคตรแพงพี่น้องเอ้ยยานี่กะ สามกล่องนี่พี่น้องเอ้ยห้าแสน อ๋อยาที่เราอยากได้แหละ ห้าแสนกี่เบิดนี่ เนาะโคตรโพหมูหมกแตง อ่า อืมโอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงเอาหมักแตง อ่ากับหมักหมูเนาะ อึ๊บอ่ะประตูเดี๋ยวเราจะหิวเอาหมักหมักหมูอันนึง ซื้อมาแบ่ง อ่ากันกินเนาะพี่น้องเนาะอึ๊บไป อ่า เดี๋ยวสิเอามือผักพี่ผักน้องน้ำเน่พี่น้องเอ้ย ให้คนดำให้ดำหน้าน้ำพอบ <laughs> ซื้อในหิมทาง ก็พอกินเนาะพี่น้องเนาะ ถุงละหมักโมนี่ถุงละสิบพันกีบ ประมาณสามสิบบาทพี่น้องเอ้ยถุงหนึ่ง เนาะหลายมากดูเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ห้าหกเจ็ดหมากโอ้เป็นหมากบ่ใหญ่ปานใดเนาะ อันนี้คือขังไว้ตู้นี่ คือขังไว้มีปลาบ่นี่
เอาป้ามาปล่อยใจ
เอาปลามาปล่อย โอ้ปลายังอะนะ
โอ้ยฝนตกขึ้นว่านนี่ปลาคอมันขึ้นมา
โอ้
คุบเอาเลยนี่ได้สองโซ่ กูกินหมดมาเสาร์นี่
<laughs> คักแล้วซะ
มัน มันจะเต้นความอยู่ขึ้นจะขึ้นไปนี่
โอ
ไม่ได้เพิ่นเยื่องคอแล้วเพิ่นว่า
้ โดยโดยโดยสบายดีมิตู้
เออสบายดีอันเนี้ย
เป็นได้ไดใครเนี่ยบ่
โอ้ย
ชื่อชื่อหมักแตงหมักม่วงมาฝาก
มา มามาคำมามือดีเนาะอันเนี้ยเลย
อืม ยามดอกคำกับยามมันมากกลางเว้นหนแดด
แม่นแล้วคำมือปืนตา
มาคำนี่แหละ อื มโดย
อืมผู้ขาก็เป็นห่วงนี่แหละว่า
เออเป็นห่วงเฮาน่ะ
หากแต่ว่าเออแต่ว่าก็บ่มีสังดอกเขตเนาะหักที่เป็นห่วงมาคำมามือกันยาเอ้ย
อื ม บ่มีหยังหรอกเขาบ่ฆ่าเฮาหรอกเอา
โดยก็แม่นหั่นแหละ
อ่ะ หนีบไม่แน่
อาญาเอ้ยเขาบ่ขาบ่คั่วดอก
โดยเออขากะยาเขาแล้วเขาจะขาเนาะ
บ่บ่มีหยังดอกเขตเฮาบ้านเฮามันบ่มี
เออ
โอ้ย
เป็นอะไร
โอ้ย
อาการอ่านโอ้ยอีกเลย
อาการก็บ่อันนี้หรอกอาญาเอ้ยหมู่ก็แนะนำให้เขาไปกวดอยู่คลินิกพุ่นอีกนี่
อื ม
แต่ว่ากินกินยาหลายหมู่ก็บ่อยากให้กินอีก
อื
แต่ว่ามันเป็นยาระงับหมู่ก็บอกไปจัง
ม
คลินิกอีสานคลินิกบุญเลิศว่าแต่ว่าทางลงครัวนี่
ซั่นอีก
อื
อยู่ทางลงครัวนี่เลย
บ่ไดโนเสาร์นี่
ม
แต่ว่าผู้ขาไปเอายามื้อนี้ไปเอายาแล้วหมู่ก็เลยว่าห้ามว่าบ่อยากให้กิน
อืม
เออว่าบ่บ่อยากกินหลายว่าก็มากินตัวยาอาญาเว้าหั่นแหละไปเอาตังค์มาให้เพิ่นไปสั่งนั่งเพิ่นก็ปวด
นี่แหละ
อืม
ขาแต่ว่าไปไล่น้ำหมูมาอีกนี่ซองหนึงนี่
ยาก ช่อง สี่เมตร
ก็ฮักก็กินไปได้เม็ดหนึง
อืม เบิ่งหั่นยาที่ว่าเจ้าอยากได้หั่น
นี่ โดย
อื
เออ
มเท่าไหร่นี่
ห้าสิบพัน
อันหนึ่งนี่ห้าสิบพัน
โดยสี่เม็ดมีสี่เม็ดอยู่ทางใน
อื มอันเดียวกันอยู่บ่นี่เบิ่งดูหั่น
อ้อก็
ห่วย
แม่นแต่ว่าเนาะแม่นน่ะติ
แม่นบ่เออ
ผู้ขาก็ตาฝาดก็เลยบ่ได้แนม
เออ
เบิ่งว่าเอาแม่นหยังอันนี้วะ
มีกระดูกโคเอ็นแม่นเลย
เออแม่นบ่
แม่นโลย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 
กระดูกโอ้ยแม่นแล้ว
อ๋อนี่สามกับผู้เขาซื้อมาให้นี่
โลยโลย ป๊าดที่โทอัญญาเอ้ยจะแม่นสาดป๊า
อ้าว จำเจ้าสิกินบัดนี้
ดที่โทอัญญา
โดย
ไปจอบเลยเทื่อละซองหมัวมาให้โดย
บ่
ก็จักสิแม่นราคามันเท่าไรล่ะหากแต่ว่าเขาเขามาขาย
ห้าอันสามกล่องนี่นะห้าแสนไป
โอ้ยก็สิแม่นแพงสมควร
อืมก็ไล่เบิ่ง
อืม
สี่ศพ
โอ้กล่องหนึงมันก็สิมี
แกะเบิ่งดูหาเฮาก็ยังบ่ได้เบิ่งจักเทื่อมันมีจักเม็ดจักอันกล่องใหญ่หั่นยาย
อื มแม่นหั่นแหละอันเนี้ย
เพิ่นว่ามีหลายเม็ดอยู่ได้ห้าหกสิบเม็ดผู้ใดเพิ่นว่า
ก็สิแม่นแต่ว่าเอาแค่อันเดียวหั่น
อืม
อย่างเดียว
โดย
โดยโอผู้ขาก็เลยบ่ได้เดียวเบิ่งว่า
นี่ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็แม่นยาลักอันนี้คือกันอ่าแต่อีกอีกอันหนึงอันนี้ก็
อ
อ่า
ื
นี่เลย
ม
โอ้หลายสองเด้อ
มันมีมันมีรูป รูปกระดูกหัวเข่านี่นะนี่นี่นี่
โดย
เนา
นี่ก็ไป
อ่า
ป้าปวดบ่
ซื้อของเขามากิน
โดย
ปวดเลือไปเก็บเจียมื้อนี้จนน้ำตาคูออก
อือฮึ อิหยัง
จะว่าลิ้วไปหมู่ก็ได้ให้แต่เทื่อละซองเทื่อละ
อืม
อื
ซองมา
สอง
ม
คันเป็นกับจังซี่มันก็สิแพงเนาะอันเนี้ย
สาม สี่
แม่นแต่ว่ามันก็หลายๆ อันเท่าไหร่นะเจ้าซื้อห้าสิบ
ห้าสิบพันสี่เม็ด
อืออันเดียวนี่ห้าสิบ
ห้าสิบสี่เม็ดนับเบิ่งดูหาตุ
โดย นับให้เพิ่นเบิ่งเบิ่ง
มัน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 มีมัน
สิบสิบนี่สิบสอง
สิบซอง
พูด อืม
สิบซองมันก็สี่สิบเม็ดโถ่
อืม
แม่นบ่
แม่นแล้วห้าแล้ว
โอ้เบิ่งเบิ่งอ่ะสมมุติว่า
ห้า
ซองซองซองละสี่
แสนหนึ่งนี่
อืม
แสนหนึ่งนี่เนาะไปซื้อนำเขา
โดย
สองแสน
เอามาขาย
โอ้กระปุกเดียวนี่ห้าแสนผู้ใดย้ายเขาเอามาขาย
เออ
โพดโพ
ว้าก็
โหดละ
ลุบเลยนี่
แม่น
อืม
ปานนั้นว่าบ่มีเนาะอันเนี้ย
<laughs> เออนี่ปุกหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ยป้อเพิ่นเอามาขายห้า
สอง
ป้าที่
แสน
อ่า
โทอีพ่ออีแม่เขาเอ้ยจะแม่นสาสาธุบุญคุณเด้อผู้ขาก็ดี
โดย นี่ พี่น้องเอ้ยกระปุกหนึ่งนี่ห้าแสน
แม่นมับเลย
อดจนบ่ได้กินไปนำ
ผู้อันนี้ อื
มื้อนี้นี่เพิ่นจังไล่มาให้นี่เพิ่นก็ว่ามีซองเดียวเพิ่น
ม อ
สองสิบ
ก็เว้าแนวนี้
ืม
ว่าให้อีกแน่นะซองหนึงไปนำเอานำเพิ่นบ่มีแล้วแม่เฒ่าเอ้ยเบิดแล้วว่าซั่น
มาเอายานี่
อืมแต่กินนี่ไข่ตัวนี้บ่
โอ้ โดยใคร
ถือเอาจัดไปซะบัดนี้
โดย
พี่น้องเอ้ยทำสิกิน
สาธุบุญคุณโอ้ยตายโลดผู้ดีกินเบิดปีปีนี่อัน
เบิด
สาม
เนี้ย
ปี
กล่องนี่ก็สามสิบ
อันนี้ก็ห้าอันนี้ก็ห้ากล่องพี่น้องเอ้ย
สามสิบสอง
แต่ว่ามันก็รักษาทั้งกระดูกทั้งเส้นทั้งเอ็นคือกันอันเดียวกัน
อันนี้มันก็มีนี่นี่
โดย
เออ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 แม่น
นี่
อืม
รูปกระดูกหัวเข่านี่แหละ
แม่นหั่นละ
เออพี่น้องเอ้ย
คอ
อื
นี่ก็ยาต่างประเทศคือกันได้นี่ก็บ่มีแต่ตัวอังกฤษ
ม
บ่มีตัวไทยบ่มีตัวไทยหั่นนะ
ยาฝรั่ง เออ แม่น
นี่เนี่ยไปขอนำเขาก็ได้อันเดียวนี่เขาอ่ะ
อื ม
ได้เท่านี้หมู่ก็ให้เท่านี้
คำเบิดก็บอกเฮาเด้อเฮาฮู้ฮ้านมาแหละอันนี้เฮาสิซื้อ
ฮู้เลยแม่นบ่อยู่เมือง
เฮา
ลาวเฮานี่บ่
เมืองลาวเฮานี่แหละ
โอ้ ยปานนั้นว่าบ่มีอยู่เมืองหลอกเมืองลาว
อืม
<laughs> อยู่เมืองลาวเฮานี่แหละนี่เฮาไปซอกหามาให้จนได้นี่พี่น้องเอ้ย
ว้า โดยโอ้ยจะแม่นศาสตร์นะญาเอ้ยสาธุบุญคุณเด้อ
อืม <laughs> ซอกหาให้เราจนพ้อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
อืม
อืม
นี่แหละมาเมื่อกี้เพิ่นก็ซื้อกินเลยเม็ดหนึ่งนี่
ป้า กินไปได้เด้เม็ดหนึ่งมัน
ของ
อื
ปวดหลายอยู่บ่ได้
ม
ของสิบป้ายแล้วบ่ได้กิน
ปวดก็กินแล้วแหละกินโลดเออ
โดย
โอ
จักยายช่างอันนี้มีแต่ตัวภาษาอังกฤษอันนี้เนาะ
้เป็น
ก็จังว่าเตียนยาเอ้ยคือเพิ่นว่า
อู้อ่านบ่เป็นดอกอันนี้พี่น้องเอ้ย
เป็นเม็ดแน่
อืม
ผมบ่มีฮอดตัวไทยตัวลาว
นี่ บ่เห็นเม็ด
โอ้มึนตึ๊บ
อ้าติโทอันหนึงนี่อันยาซื้อเท่าไหร่อันนี้
อ้าว อ่าอันหนึ่งน่ะเพิ่นเว้าน่ะแสนเจ็ดสิบพันกีบอันหนึ่งน่ะ
หมดนี่
อืม
มันก็ยังถือกว่าเจ้าไปซื้อน้ำเขาอยู่
จะแม่น
โด
จะแม่นเขากิน
กล่องละห้าแสนผู้กินหลายโพด
ย
จะแม่นเขากิน
เออกองละห้าแสนเขา ขายเนาะ
จะแม่นเขากินเพิ่น
เขาก็เอามาขายให้เฮาอันหนึ่งห้าสิบพันอันหนึ่งห้าสิบพันแต่สิให้สองสามอันเพิ่นก็บ่ให้นะ
อืม อื ม เกินไปว่าอะไรก็ได้
อืมมื้อนี้จนไปขอนำเพิ่นว่าโอ้ยให้อีกแน่ตืมอีกแน่ซองหนึ่งบ่มีแล้วแม่เฒ่า
เพิ่นว่าว่าเอามาแต่อเมริกาพู้
แม่นเออมาแต่อเมริกาว่าซั่น
<laughs> โอ
เพิ่นว่าเพิ่นมีพี่น้องอยู่ทั้งฝรั่งอังกฤษเพิ่นว่า
้ อืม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 
โอ้ยสาธุอัญญาจะมันสัตว์ไปสอกได้อยู่ไสเนาะอันนี้เนาะ
อืมอยู่ซิโน่พุ่นแหละ
น่า
ห้านอยู่ซิโน่พุ่นใดเฮาบ่ได้เฮาบ่อยู่สวรรค์
โอ้
แต่ว่ามันเป็นห้านยาห้านใหญ่ใหญ่ที่สุดในซิโน่น่ะเฮา
โดยโดย
เฮาเฮารู้จักเพิ่นเฮาก็เลยไปถามเพิ่น
ก็คือว่ายอมหันแหล้วนี่กินไปได้ได้ได้เม็ดหนึ่งแต่ว่า
อื ม
กินเม็ดหนึ่งคงเป็นอาทิตย์เนาะวันผู้ขาบ่ได้กินมันอยากมันก็ปวดแล้วมันก็นาน หายนานเศร้าว่าซั่นซะก็เลยว่าโอ้ยขอ
อืม
จักสองซองซะว่า
อืมเพราะว่าอันนี้ก็ อ่าตัวนี้ก็เอื้อยเพิ่นอยู่ทางอเมริกาผู้เพิ่นแนะนำเฮามานี่ก็ ว่าผัวอันน่ะผัวเพิ่นกินเซาว่าซั่น
โดยเนี่ย
เพิ่นส่งรูปมาให้เฮาเบิ่งเฮาก็ไปซื้อเอาอันนี้นะ อันนี้ก็ดีคือกันแบบเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเจ้ากินตัวนี้เบิดก่อนก็ได้เดี๋ยวจังเดี๋ยวจังกินตัว
โดย
โอ้
จะว่า
นี้เนาะ
ยบ่คนลุย
อืม
หมู่สงสารอยู่ในหันก็เลยว่าบะ
อืม
แม่เอ้ยขณะนี้แนะนำให้ไปกวดก่อนไปสังวาอย่าคู่ว่าพยาธิก็ไปกวดแล้วเทื่อหนึ่งว่าอยู่คลินิกเพิ่น
โดย อืม
เพิ่นก็เว้าว่าเส้นเอ็นมันเป็นแนวนั้นแล้วว่าเฮาอยากให้เจ้าไปกวดใหม่อีกจังมากินยาว่า
โดย
ก็เลยผู้ขาก็เลยว่าเออจังว่าฟังเบิ่งก่อนว่ากินยาให้มันอันนี้ลงอีกก่อนว่าจังสิไปได้ว่า
อืมเจ้าเจ้า
อืมอันยาเอ้ยจะแม่นศาสตร์
เออ
ลำบาก ไปเก็บเจียซอยเพิ่นมื้อนี้จนน้ำตาออกมันปวดหลาย
เอา อื ม อืมเพิ่นว่าเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นผู้เพิ่นรู้ก็หลายคนก็เอ่อว่าเจ้าน่ะมันเป็นกระดูกทับเส้น
อืม อืมก็ก็สิแม่นหั้นแหละเนี่ย
แล้วเออแล้วก็แล้วเป็นโรคเกาต์แน่เพราะว่ามันปวดกระดูกกระเดี่ยวเด้
โลกเก่า
แต่พวกไก่พวกนั้นก็ห้ามกิน
โดย
เนาะ
เออผู้ขาก็บ่ได้
เออ อืม
กินนะไก่เป็ดนี่
ไก่หน่อไม้นี่บ่กิน
โดยผู้ขาต้นไม้นี่ผู้ขาอดบ่ได้เพราะว่าผู้ขามันบ่มีแนวกินตั้งแต่ก็ซาวใส่โลดนะ
อ่า โอ้ระวังเด้อแต่ว่าจั่งใดก็สิบชดชาชดก็กินข้าวจ้ำแจ่วก็ยังดีกว่า
โดย โดยผู้ขาก็ต้มข้าวแล้ว
อืมอืมถ้ากินแต่กินหน่อไม้นี่เรียบร้อยโลดปวดโลดเลยจะลองเบิ่งโลดแหละ
มื้อวานนี่
ต้มข้าวใส่ผักบุ้ง
บ่เชื่อ
ก็แม่นหั้นแหละอาญาเอ้ยกินมื้อนั้น
อืม
ขาแข็งนี่โอ้ยตีงก็บ่ไปบ่มาทางใดมันเฮ็ดจั่งใด
อืม แน่นนั่นเด้ อืม
กิน ต้มแต่ข้าวใส่อันไข่ใส่อันนี้แล้วมากินก็ คือบ่มีเหือมีแรงวะ
<laughs> หน่อไม้ก็บ่มีหยังดอก
โดยก็แม่นหั้นแหล้วอาญาเอ้ย
เอ่อมันบ่ได้มีวิตามินหยังดอกมีแต่บ่สู้ไข่บ่ได้ซ้ำอืม
โดย ผู้ขาก็ต้มข้าวหั้นแหละใส่ผักบุ้งแหน่ผักบุ้งอยู่ในสวนนี่แหละ
อื ม
แล้วก็ใส่ไข่ใส่สัง
อัน โดยอันว่าอยู่พี่นี่เพิ่นเพิ่นเข้าน้ำเกลือเท่าใดถุงหนึ่งเท่าใด
ห้วยเพิ่นเข้าให้บางแล้วเพิ่นรวมทั้งซักยานี่ก็
แสนหก แสนหก
แสนหกสิบพัน
อื
ซักยาหันสองเข็ม
ม อืมๆ
แล้วก็เพิ่นซักเขาอยู่ใส่ในน้ำหันประมาณเข็มหนึ่งนี่แหละกับน้ำเพิ่นหัน
อืม
ผู้ที่แสนหกสิบพัน
โดย
ส่งส่งเลี้ยงมานั่นได้ใส่
ส่งทงเดียว
โดยก็มีแฮงอยู่บ่ใส่
ก็มีแห้งอยู่อ่ะย่าเอ้ย มันก็
อืม
เฮาก็ไล่ตัวทงเดียว
โด
เพิ่นก็ว่าให้ส่งอีกว่า
ย โดยทั้งทั้งยาทั้งหยังแสนหกน่ะ
ก็เลยว่า โดยทั้งยาทั้งหยัง
โอ้ก็ธรรมดาอยู่
โดยเพิ่นซักคันหมออยู่นี่นี่แพงหลายหมออยู่นี่แพง
อื ม
คันเฮ็ดคือสั่งผู้ขาส่งวังกี้นี่ทั้งซักยาทั้ง น้ำทั้งหยังนี่อ่าประมาณคือสิมีอยู่หม่องสามแสนปลาย
อื
มันหมออยู่นี่
ม
อืมคันหมอเพิ่นอยู่นี่แหละเฮาก็เลยว่าโอ้ยา
อันนี้หมออยู่คนชิม
อื
แหละว่า
แต่ว่าเราเป็นแพทย์
ม
ก็เลยไปเอาหมออยู่บ้านธาตุเพื่อน
เก่า
อื
หมอผู้นั้นเราบ่แพง
ม โดยโดย
โดย
รถเข็นไว้เลย
คันเราซักสองเข็มนี่ก็มีตั้งแต่เท่าไหร่
อาชีพ
ห้าสิบพัน
อื
สองเข็มเราซักให้
ม ธรรมดาเนาะ
โดยกับผู้ขาก็คือว่าธรรมดาหันแหละซ้ำนั่น
โดย อืม
หากเฮ็ดจังได
เจ้าเจ้าเจ้าก็อันน่ะ มีแต่ว่าอันกินยานี่แหละไปแล้วก็อ่ากับอัน
โดย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
หมอบ่ทันได้กินซ้ำอะย่าเอ้ย
อืมบ่แต่แต่กลางเว้นเพิ่นก็กินข้าว
กินแล้ว
กินแล้วแต่ผู้ขามาเก็บเจียซอยเพิ่นน่ะก็เลยมา
อืมกินข้าวกับหยังมื้อนี้
ผู้ขาหั่นบ่เว้าเรากินข้าวต้มใส่ผักบง
อืม
นี่กินปลาคอหั่นแหละ
เออแต่ว่ามันกินข้าวเหนียวมันมันกินบ่ไหลเด้อะย่ามันบ่อยากกินลงไปก็ไหลเด้อเทื่อละคำสองคำเท่านั้นนะผู้ขา
อื ม โดยข้าว
แล้วผู้ขาก็เลยต้มข้าว ใส่ผักบงแต่ละมื้อนั้น
อื ม โดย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  อ่าใส่ไข่ใส่หยังนำแหละแหละ
โดยก็ไข่อะย่ามาให้แหละผู้ขาก็ใส่เทื่อละหน่วย
อืม โด ย อืมพอได้มีเหือมีแฮงเนาะ
โดย
อืม
บ่มีแห้งอุกแต่น้ำตัวบ่มีแห้งนี่แหละอะย่าเอ้ยผู้ขานี่
อืม
ของเฮากินเขามันกินบ่ไหลเด้มันกินบ่แซ่บ
อืมแม่นแม่นแม่น <chuckles>
ก็คือว่าแหละเนาะคันเพิ่นสิเว้าเครื่องดูดเครื่องยนต์แม่นบ่เนาะอะย่าเนาะ
แม่น
ผู้ขาก็บ่จักสิว่ามันก็เฮ็ดจังได แป้งก็เท่าแป้งหั่นแหละ <laughs> อะย่าเอ้ยเอาผู้ขาก็คิดไปแนวนั้นแหละได้ แป้งก็เท่าแป้งนี่แหละเอาว่าเอาแต่
เออก็มันกินยาหลายอย่างหลายแนวมันถูกมันก็สิดีอยู่ดอกอืม
โดยเอาแต่บุญแต่กรรมนี่แหละผู้ขาก็สิกิน นี่แหละตัวนี้นี่แหละนี่
โดย
ป้าเผื่อเบิดเผื่อเบิดซองนี่ก็มันบ่แม่นเป็นปีพุ่นบ่
อืมบ่ฮอดเจ้ากินมื้อละเท่าใด
บ่ฮอด
มือละเม็ด
ล่ะ
มื้อละเม็ด
มื้อละเม็ดก็
โลยเขาเขา
มันมันได้มันได้อยู่อันทั้ง สามกล่องน่ะมันได้อันร้อยซาวเม็ด ก็ได้อยู่ประมาณสี่เดือนปลาย
อืม สี่เดือนไป
<chuckles> มาต่อตัวนี้อีกอะได้อยู่ประมาณครึ่งปีซะ
โดย บางบางเทื่อก็มีโอกาสหายก็มีเนาะอันเนี้ย
หายให้แล้วเนาะเออ
โดย คันว่าเพิ่นบ่ฮักบ่เพเว้าพื้นกะโหลกหั้นนะมันก็ต้องสิมีความ
อื ม บ่ฮักดอกอืม
เออมันก็ต้องสิเป็นอันหายไหลจังซี่นะผู้
โดยโดย
เศร้าเม็ดนี่ก็ร้อยร้อยเศร้ามือ
ขาคิดว่า
อืมร้อยซาวมื้อก็
อืม
บัด
สามเดือนไป
ผู้ขาบ่ได้กินต้องเป็นอาทิตย์เด้เด้
แม่นสามเดือนปลายสี่เดือน
ไปถามมื้อใดก็ว่าบ่ไหลถามมื้อใดก็ว่าบ่ไหล
บ่ได้
อื
แล้วไปไล่มื้อนี้เพิ่นเอามาให้แล้วก็แนะนำไปอีกว่าขอจักสองซองซะนางเอ้ยว่าโอ๊ยบ่มีแล้วแม่เฒ่าเบิดแล้วว่าซั่น
ม อื ม <laughs>
เราผู้ชายหรอกเพิ่นมาขายนั่น
อืม
เพราะว่าอยู่ในหานบนเข้าอันนั้นนั่นเลย
โดย
พวกนั้นก็กินเลย
อ่าก็บ่เป็นหยังคันมันเบิดแล้วก็บอกเฮาบัดนี้เฮาซื้อมาให้เนาะจักแล้วร้านมัน
โด ย โดยโดยอาญาโดย
อ่า บ่ยากดอกมีแต่
โอ้ยเพื่อสิฮอดสี่เดือนเนาะอาญาอาญา
โดย
ก็ต้องได้
เซาแหละเนาะ
โดยก็ต้องได้จอบมาหั่นแหละของ
อื มแม่นแม่นก็สิมาเยี่ยมอยู่เดี๋ยวโดนๆก็มาเทื่อหั้นแหละ
อืม
เกือบหอดเดือนสิบ
โดย
อันนี้
สอง
โอ้ย
ก็อันนี้ก็ฟ้าวอยากเอายามาให้ยายกิน
เกือบเบิดนี่หอดเดือนสิบสองหมุน
สาธุบุญคุณอาญาเอ้ยจะเป็นศาสตร์ลำบากลำบนน้ำผู้ขายดีเนาะมีแต่อาญาผู้เดียวนี่แหละลำบากน้ำผู้ขายดีนะ
<laughs> บ่เป็นหยัง ดู ขี้น้ำเศร้าดอกขี้น้ำดีขี้น้ำเศร้าดอกบ่เป็นหยังดอกเนาะ
สาธุบุญคุณ อาญาเอ้ยผู้ขาก็
อืม
จักสิคิดจังไดแหละก็มันยากก็เลย
<laughs> ขี้น้ำอยากให้ดีให้เศร้าหั้นแหละอืม
โดยก็คิดอยู่
จอกใส่ก็บ่พอเนาะ
อาญาก็อยากให้ดีให้เศร้าอยู่หรอก
โดย
มันหลายบาด
หากเหตุจังไดพยาธินี่
อืม
เออลางเทื่อคันมือไรบ่ได้กินข้าวแล้วก็เมื่อยแล้วอาญาเออเมื่อย
อืม อื ม
คิด
เมื่อยนำบ่ได้กินข้าวหั้นแหละอื
คิดจังก็บ่ได้ สิแม่นจังสั่นแหล้วหักหักมันจังไดอาญามันบ่อยากจังดี
ม อืมบ่อยากก็อดกินเอาเนาะ
โดยก็มีแต่อดต้มข้าวแล้วผู้ขาก็ดีคิดว่า
อืม นี่แหละหมักหมูหมักแตงนี่พากิน
โดยโอ้ยจะแม่นซะอืม
หมักหมูก็เพิ่มเลือดเพิ่มยาง อืม เป็นจั่งใด
อ้าวผู้ขานี่ซ้ำสิติดหนี้บุญคุณอาญาแหละอ้า
<laughs> โอ้ยอย่าไปคิดแนวนั้น
เออว่าแนวใดก็ว่าแหละผู้ขานี่เฮ็ดจังได
<laughs>
มันถึงขั้นถึงตอนแล้ว
บ่เป็นหยังดอกมีแต่ กินนำยายดียายเซาดอกอืมเราก็บ่ได้ขอหยังหลายดอกเนาะแค่
สาธุผู้เออ ผู้ขาก็อยากดีอยากเศร้าอยู่อยากตอบสนองบุญคุณ
ขอแค่
เออเบาตอกเบาเตียงเฮานี่แหล้วถึงผู้ใหญ่ผู้เตเพิ่นผู้เพิ่นโอ้หัวคิดปัญญามากกับปานนี้เงินทองเพิ่นกับปานนั้นเนาะจะว่า
โดย อืม อืม โดย
ก็สุดว่าอยากดีอยากเศร้าผู้ขาก็ดี
อืม
คู่ปีเออโลยผู้ขาคู่ปีคู่ศาสตร์ผู้ขาก็บ่เป็นแบบนี้
แล้วก็ อื
เข้าจะปานนั้น
ผู้ขาก็มาลงแบบจังสี่โลดในปีนี้นี่
ม แต่เก่าก็พอไปพอมาอยู่เนาะ
บ่แต่เก่าผู้ขาก็พอไปพอมา
อืม
เฮ็ดทานเฮ็ดที่บ่ได้ป้าบ่ได้ว่าง
อืมมัน
ปีนี้ผู้ขาก็
มันก็มีปีดีปีบ่ดีหั้นแหละเนาะก็อย่ามันดอกอืม
โดย สิแม่นไปจังซี่นี่แหละ
โดยโดยโดย
คือว่าปีมันเป็นน่ะก็เป็นนี่แหล้วย่าเอ้ยก็ว่าบ่เป็นน่ะ
อือ อืม มีแต่เอาบ่เป็นหยังดอกกินยานี่ก็เซาแล้วก็ อ่ากับอันเพิ่น เอาฝากเงินมาให้ให้เจ้าไปใช้น้ำเกลือพร้อมเด้อใส่สะโลม
โดยสาธุ
เออสามแสนกีบเอาเออช่วย
โดยผู้ขาสิใส่แล้วคันเว้าจังซี่
โดยเออให้เพิ่นอันนี้ให้เจ้าไปใส่น้ำเกลือใส่สะโลม
โดย
ซักยามีแตะหมกตะมินให้มันมีเหือมีแฮงหั้นเด้อยายเด้อ
โดยโดยสาธุบุญคุณ
เออชื่อเพิ่นก็เอื้อยจุลี่อยู่ทางอเมริกาพุ่นแหละฝากให้ยายอันขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่ยายเว้าชนิดเด้อ
เพิ่นมีแต่เพิ่นบอกว่ามีผัวเพิ่นบอก
อืม ฮะอ่าเพิ่นบอกให้บอกชื่อเพิ่นก็ได้เอื้อยจุลี่ผู้เดียวหั้นแหละเนาะ
เออ เอื้อยจุลีเนาะ
โดยโดย
สาธุลูกจุลีเด้ออยู่ทางใดเด้เนาะอยู่ทาง
ยู เอส เออเมริกา
เอออยู่อเมริกาอเมริกาได้ซอยเรือมาทั้งภูขา หวานยาท่านั่งเงินค้ำกำแก้วนี่แล้วเบาเตียงเป็นผู้มาส่งมายืนให้กินนี่ก็สาธุขอให้ลูกอยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดย
สาวจุลี
อืม
อืมโดย
บ่อันความเจ็บบ่ให้ไหลความไข้บ่ให้มี อืมนอนรับให้ลูกไหลเงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าไหลเงินแสนเด้อคิดแนวไรก็ให้เจ้าไหลจังสั่นเหตุการณ์เหตุงานแนวไรก็ขอให้เจ้าลุงเรื่องได้ลูกจุดีก็ดี
โดย
ขอขอบอกขอบใจ
โดย
เออผู้ขาก็บ่มีแนวไรสิว่าแหละเบาตอกเบาเตียงนี่แล้วผู้มาส่งกินส่งอยากนี่ก็ สาธุบุญคุณขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อบ่าวเตียงเอ้ย
โดยสาธุ
เออ มาคำมาเมือดจังสี่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยได้ เออไปน้ำถอกน้ำทางได้ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้ง
เจ้า
เออ
โดย
มีแต่ความสุขความสำบายใจให้เจ้าหุ่งเฮืองเมื่อหน้าเมื่อในได้บ่าวเตียงเอ้ยสาธุบุญคุณพ่อผู้ขาได้เพิ่งได้อิงในเถาะอะ
อ่า โดยสาธุ โดยอ่า
เพิ่งในยามผู้ขาเป็นจังซี่แหละบ่าวเตียงเอ้ยสาธุ
โดย <laughs>
ผู้ขาก็เบิดเท่านี้แหละ
อ่า โดย <laughs> หาเจ้าก็อ่า
อืม
ให้เซาไวๆ
เอาหนีจากเพิ่นได้ไหมคนยานั่น
เนาะ
อืม
<laughs> ประตูแล้วก็ อ่าผู้จูดอันขี้เหงื่อเนาะคนกุ้มๆอยู่พี่น้อง
อยู่กินเหงื่อเป็นกลุ่ม ตากแดดเก็บบดมือตาของ
อืม อืมบ่มักใช้เสื้อบ่มายามใดคือบ่เห็นใช้เสื้อ บ่
เพิ่นใส่เสื้อบ่ได้เพิ่นฮ้อน
อ๋อ โอ้แก้ไปเลย
โลยแก่ไปเลย
เอาบัดไปขายเครื่องได้ใช่บัดไปขาย
ไปลังเทือก
เมื่อตอนนั้นได้อดห่มไปเสือมา
โอ
เออ
แกล้ง
เสื้อมากระแลงนุ่ง
้ อื
เพิ่นนั่นน่ะเพิ่นเพิ่นฮ้อน
ม โดยโดยโดย <laughs> เอาสั้นๆเลยเด้อยายเด้อ
สา
โดยกลับแล้วบัดนี้กลับปะแล้วบัดนี้โดยให้เช้าไวๆแหละ
ธุบุญโดยอ่าอยู่ดีมีแห้งได้บ่าวเตียงเอ้ย
อื ม
คำมืดตื่นตามายามใดก็ดีผู้ขาลูกเป็นห่วงเป็นใยแต่แท้ถึงถึง
อืมบ่เป็นหยังดอก
แต่ก็บ่ย้านหยังดอกเขตนะมันก็บ่มีหยังดอกแต่ว่าเป็นห่วงคำมืดน่ะนะญา
อืม โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออ
เออคันนั้นนี่ก็ว่าโอ้อยู่ดีมีแห้งคันได้ผ่านทางนี้ก็ส่องๆเบิ่งผู้ขาแน่ว่า
โดยโดย
สาธุญาเออ
อ่าเดี๋ยวก็สิแวะมาเยี่ยมอยู่ดอกอ่าก็สิ
โดยอามาเถนามาเถนาเถในพุ่นแหละเด้อจังว่า
โดนๆก็มาเทื่อหนึ่งแหละ โด ย
เออตัวนี้ผู้ขาก็เฮ็ดจังได
อืม โดยบ่บ่ต้องอันนั้นดอกบ่ต้องคิดหลายดอกยาย
โดย
มีแต่ อ่าได้ดีได้เช้าก็พอแหละเนาะบ่ต้องว่าคิดอยากหานั่นฝากนี่ฝากบ่เป็นหยังดอก
โดยก็
อือเราก็
โอ้บุญคุณเนาะจักเสียจังไดผู้ลูกเต้าทั้งพุ่นก็คือกันหั่นแหละอีพ่ออีแม่พวก
<laughs> อืมโดย
ที่ว่าเพิ่นเว้าเรื่องหวานเรื่องยามาให้ผู้ขานี่ก็สาธุบุญคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาแต่
อืม อืม โดย
ทั้งดึกทั้งไกลบ่มีหยังก็ความคิดความเห็นเพิ่นก็ซอยเหลือมาเนาะ
โดยโดย
ก็สาธุขอให้บุญมั่นควรยืนอยู่ดีมีแห้งได้
โดย
พ่อแม่พี่น้องเบิดคู่ผู้คนตลอดทั้ง
โดยเพิ่นยังสิมาลาวอยู่
โดยตลอดตลอดทั้งบ่าวเตียงโอ้ยอย่าสุภาพเพิ่นมาได้นะอายบ่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิพาเพิ่นมาเยี่ยมดอกถ้าว่าเพิ่นมาลาว อย่าสิพาเพิ่นมา
บ่บ่มีบ้านบ่มีเฮือนน่ะนะอายเพิ่นน่ะญา
เอ้าสิเป็นหยัง <laughs> เพิ่นยังมาเบิ่งนี่แหละเนาะเออ
เออเอาคันเพิ่นมาก็ดีสาธุบุญคุณจังแม่นศาสตร์โอ้ยบ่าวเตียงเอ้ย
เออโดยโดย <laughs> โดยโดย
คิดโพจนาอยู่
เอากลับเนาะยายเนาะบัดนี้เด้อโดยโดยกลับเด้อพ่อตู้เด้อบัดนี้เด้อเจ้าเจ้า
โดยโดยโดยสาธุ เออ อืม
ดี
<laughs> ไปโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยก็มอบให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ อ่าให้เรากินเนาะอ่าแล้วว่ามันถึกยานั่นก็พี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็ไปหาซอกมาให้เรา จนได้เนาะพี่น้องเนาะก็ถามหลายห้านอยู่พี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็บ่มีเนาะก็ไปเจอห้านหนึ่งก็ได้ไล่ สองกล่องหันเพิ่นก็ลดให้ห้าแสนปกติมันก็ห้าแสนเท่าไหร่บุพี่น้องเอ้ยห้าแสนปลายพุ่นแหละห้าแสนสามบ่เพิ่นว่า อืมเพิ่นก็เลยลดให้ฮู้ว่าบ่เตียงสิเอาไปช่วยเหลือเนาะ อ่าก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆนำคือกันพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อยจูลี่พี่น้องเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อยามาให้เราในมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเอื้อยก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเอื้อยให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าสาธุเด้อเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวกลับก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะ ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยก็มืดแหละยายเราก็ไล่เมื่อแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเราเผาให้บ่เตียงเมื่อ แล้วว่าย่านมันค่ำมันมืดแล้วว่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ค่ำไปอีหลีพี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่ถึงว่ามืดคักเนาะพี่น้องเนาะอ้าวบ่เตียงไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดจุคู่จุคนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาลงแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดจุคู่จุคนเนาะพี่น้องเนาะ